กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
1 ล้านต่อไปสุราษฎร์ธานีสู้สู้
นนทบุรีสู้เฮ้
ฝั่งผมนะฮะสุราษฎร์ธานีนี่เข้ามาก่อนนะเป็นทีมแรกน้องเฟิร์นน้องเบียร์แล้วก็น้องเจผมเป๋สวอนของผม
ครับ ฝั่งผมก็มีน้องหญิงน้องเชอรี่น้องแอม
ครับโอเคไปดูแผ่นป้ายก่อนแล้วกันนะฮะเริ่มต้นอันแรกนะครับไฮเตอร์ออกซี่อะโมจินเยลแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมิราพานาโซนิกสโนเกิร์สควาเลนเซรั่มครีมแอตแทกอีซี่แล้วก็แฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
มาดูใครจะเจอใครนะครับมา โรซ่าพร้อมยาแก้ไอเฟลเมกเป๊ปซี่ AJ DVD Home Theater 7-Eleven ผ้าอนามัยลอรีเอบีควิกและสุดท้ายแว่นท็อปเจริญครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมสุราษฎร์ธานีเลือกป้ายอโมจินเยลเจอหญิง ทีมนนทบุรีเลือกป้ายแว่นท็อปเจริญเจอเจในเพลงเดือนคว่ำเดือนหงาย
เดือนคว่ำเดือนหงาย
เดินข้ามได้ไง
เราเป็นเดือนคว่ำนะครับเขาเป็นเดือนหงายเพราะดูจากสีผิวแล้วเราต้องคว่ำแล้วล่ะเขาควรจะต้องหงายเชื่อพี่พร้อมครับเดือนคว่ำเดือนหงายเชิญ
หญิงไหม ไงยังไงดูไง อ๋อ
เรามามองกันสองคนดูโนนแนะดวงจันทร์
มองอะไรที่ไหนกันดูนั่นแน่ดวงเดือน
มีชื่อเหมือนดวงเดียวดังว่าเขาสร้างให้มา ส่องฟ้ายามค่ำ
เขาว่าเดือนหงายแล้วทำไมเดือนควำ
ได้จริงถ้อยคำไม่เอานะถามมาใหม่
สมมติว่าเรานั้นเข้าเรือนหอ
พะเนาพะนอพี่จูบขวัญใจ
จูบแล้วแนะนำว่าทำชะไหน
ไม่ร้างเรมไกลนอนกอดทุกครา
โอ้เพียงแค่นี้หรือจะมีลูกเต้า
เรื่องมันยืดยาวต้องอธิบายในห้อง
เราจะไปที่ไหน ดีที่นี มีคน มอง
ไปโรงเรียนเพื่อทดลองเธอจะต้อง ไม่อายครู
เรียนแบบไหน ใจอยากรู้ขอวอนให้ครูช่วยสอนแต่ต้น
รับรองชาตินี้ไม่มีมองมน3 ปี 4 คน
ไม่จนก็เลี้ยงไม่โต
ไปไหนไปไหนไปไหน อะไร
จะพาเข้าโรงเรียน อยากไปเรียนวิชา
เดือนคว่ำเดือนหงาย
เดือนคว่ำเดือนหงายเหรอ โอเคครับข้อนี้5 คะแนนมาดูครับกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับสุราษฎร์หรือนนทบุรี
ที่ให้น้องเจนะฮะ คือเขาก็ยังคง character บุคลิกของเขา จะเป็นเพลงแบบไหนก็ตามทีเขาก็ยังใส่ตัวเขาเอง อันนี้ก็เลยชอบ
เต้นหนีบเลย
เต้นหนีบยังน่ารัก ชวนกันไปนู่นชวนกันมา
สองคน
ชอบเสียงน้องหญิง นะครับเพลงเข้าทางครับแล้วก็มันเพลงสไตล์ผู้หญิงฮะ
เลือกให้หญิงเพราะว่าคะแนนสงสาร
อ๋อเหรอทำไมอะทำไม
เดี๋ยวโอบเดี๋ยวจับเดี๋ยวกอดอีเจ แล้วก็ตัดคะแนนเพราะเกลียดทรงผมเจมาก
ทรงผมนี่ทรงแม่ขอใช่ไหม
แม่ขอ
แม่ขออย่าให้เห็นอีกนะ หญิงเขาร้องชัดเจนเพราะว่าอันนี้ถือว่าเจเขามีสปิริตนะพี่เขายอมลดคีย์ให้เขาต่ำมากเลยอ่ะเห็นไหมล่ะถือว่าเจเนี่ยเสียสละมากๆเลยแต่หญิงร้องละเอียดดีมากค่ะลูก
โอเคครับ
จริงๆผมให้ชนะทั้งคู่ แต่ว่าหญิงทำได้ perfect ร้องได้สมบูรณ์แบบมากพอเจเล่นมาเขาเล่นโต้ตอบกลับไปได้อย่างกลมกลืน
4-1 ครับเพราะฉะนั้น5 คะแนนแรกเป็นของนนทบุรีครับ
Battle คู่ที่ 2 เบียร์ปะทะเชอรี่ในเพลงรักหมุนติ้ว
โอ้โหนี่ออกเพลงเต้นเลยเต็มเดียวนะเบียร์ข้อนี้10 คะแนนนะฮะข้อนี้10 คะแนนรักหมุนติ้วครับเชิญ
ก็มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเปิดร้านปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านรับลูกค้าขยายสาขาก็มัวแต่บ้าบ้างานเพราะมันเงาเฟือฝากตังฝากตังฝากตังแล้วก็โอนตัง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 แล้วก็จ่ายตังถ้าเรื่องตังนะไม่พลาดสักครั้งแต่เรื่องรักอ่อนด้อยมากเลย
แต่เจอเธอวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีก็แบบตึกมันตักตึกตึกตัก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 ตักหรือว่ามันรักคนนี้
ส่งคำว่ารักไปหมุน
หมุนหมุนหมุนติวติวข้างในหัวใจเธอ
กราบหัวใจฉันปิดปิดปิดไปแนบชิดติดใจแค่เพียงเธอ
ใจฉันมันลอยละลิวละลิวปิวปิวไปไกลไม่มีหยุด ฉันและเธอจะเปิดบัญชีรวมกันน่ะ
มีตังเยอะและจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังฝากแบงค์ด้วยกัน โอ้ยคิดแล้วฟินฝุดฝุด
โอเค
กรรมการทำไมหน้าเป็นเครื่องหมายคำถามมากงงใช่ไหม
มาเลือกกันนะฮะข้อนี้10คะแนนครับข้อนี้10คะแนนสุราษฎร์หรือนนทบุรี สุราษฎร์หรือนนทบุรีนะครับข้อนี้10คะแนนยกครับ
กลับกันเลย
พี่แอดนนทบุรีคนเดียวเลยพี่แอด
ชอบความเซ็กซี่
โอ้ ออกทางด้านเซ็กซี่
ครับ
หอมให้เบียร์เพราะว่าเพลงนี้เบียร์คล้ายปอมากที่สุด เรื่องโดยเฉพาะช่วงเอวค่ะ
ไม่ชอบทั้งคู่เลยไม่ชอบทั้งคู่เลยเบียร์ก็จะมาเต้นแบบว่าเอวโชว์เอวเอวตลอดเลยอยากเห็นท่าอื่นๆบ้างไงอยากเห็นท่าสร้างสรรค์อื่นส่วนผู้หญิงก็เหมือนกันเชอรี่หน้าหนูเนี่ยหวานหนูเซ็กซี่ไม่ขึ้นหนูต้องออกไปทางน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัดคะแนนตัดคะแนนแต่ให้เบียร์เพราะว่าดูมันมันล่าเริงไปกับเพลงดี
น้องเบียร์นี่พัฒนามากพริ้วขึ้นมากแต่ว่าไม่เห็นด้วยกับพี่ตั๊กนะฮะพี่ตั๊กบอกว่าเบื่อแล้วเอาท่าเอวเอวอย่างเดียวท่าเอวก็เก็บไว้แล้วใส่ท่าอื่นเข้ามาด้วย เข้าใจมั้ยไม่ใช่เอาท่าเอวทิ้งไปพี่ตัดคะแนนนะพี่พูดเลย
ขอความหลากหลาย
ถูกต้องนะ
เพลงนี้ผมให้ตกทั้งคู่ เพลงนี้เป็นเพลงที่แว้นมากๆเพราะฉะนั้นสองคนนี้ต้องช่วยกันให้รู้สึกว่าเพลงมันแว้น แต่ว่าเชอรี่จะออกไปทางสวยไปหน่อย
สวยไปหน่อย
อาจจะไม่ใช่ความผิดของน้องหรอกเพราะว่ามันเป็น character เขาอยู่แล้วแล้วเขาก็พยายามแล้วแต่เบียร์เนี่ยเห็นจากความพยายามที่เขาอยากจะทำให้เพลงนี้มันเป็นแบบนี้เพราะงั้นผมก็เลยให้คะแนนของความพยายามแล้วก็ความเข้าใจเพลงกับเบียร์
โอเคเพราะนั้นตอนนี้นะสุราษฎร์ได้ไป10 คะแนน ช่วงหน้าประชันเสียงดีน้องเฟิร์นจากสุราษฎร์นะครับและน้องแอมจากนนทบุรีครับสองคนนี้บอกได้เลยว่าเป็นเสียงดีที่ได้คะแนนสูงมากๆ
ทั้งคู่เก่งทั้งคู่ระดับแชมป์มาแล้วนะครับเดี๋ยวดูครับคนสุดท้ายสุราษฎร์หรือนนทบุรีครับ
เชฟปะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชายน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
ไม่เคยเห็นเฟิร์นในด้านนี้มาก่อนเลยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเฟิร์นในด้านแบบนี้
ขอชมเลยนะครับว่าทั้งคู่นี่สมศักดิ์ศรีล้านที่2มากๆนะครับ
แจกกันอย่างต่อเนื่องกับ iMobile มอบโชคทองทุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทสัปดาห์ละ20 รางวัลนานถึง15 สัปดาห์แจกจริงรวม300 เส้น เอาละครับและสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทจำนวน20 รางวัลในสัปดาห์ที่9 นี้นะครับจะเป็นใครเรามาติดตามกันเลยครับ จากร่วมสนุกแบบนี้ง่ายๆครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความนะครับคำว่า IM แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข IMEI โทรศัพท์15 หลักซึ่งหาดูได้จากบนกล่องสินค้านะครับแล้วก็ส่งมาที่ 4890011 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile ห้างแว่นท็อปเจริญ ลอรีเอ Soft and Safe น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh เป๊ปซี่ พัดลมมิล่า กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน